นี่สังเกตดู น้ำมันจะไหลลงรูนี้ เนี่ย มันจะลงในรูเนี่ย แล้วข้างล่างก็จะเป็นน้ำตกลงไปข้างล่าง ข้างล่างนู่น เนี่ยมันจะไหลลงในช่องเนี่ย แต่อย่าไปอยู่ใกล้นะ เดี๋ยวตกลงข้างใน เดี๋ยวจะพาเดินอ้อมลงข้างล่าง ข้างล่างนู่น ไปดูน้ำตกข้างล่าง ต้นไม้ที่ใหญ่มากเลย มีรอยตอกทอยอยู่ ตรงนี้คือกระสอบปุ๋ย กระสอบปุ๋ยที่เขาเอาไว้กันหมีนะครับเนี่ย ป้องกันหมีมาขึ้นกิน เวลามีรังผึ้ง เป็นต้นไทร ลูกไทรก็ตกเต็มใต้โคนเลย เดี๋ยวให้ดูทอย อันนี้คือ รอยตอกทอยขึ้นไป อันนี้คือทอยที่เขาขึ้นต้นผึ้งกัน ต้นผึ้งก็ใหญ่มากเลย นู่น สูงใหญ่ เดี๋ยวดูรอบๆ กระสอบไว้กันหมี หมีชอบมาขึ้นกิน ก็ต้องมีกระสอบกันไว้ นี่ครับ ต้นใหญ่มากขนนกเงือกครับผม ยาวมากเลย โอ้ย ต้นไทรยักษ์ ไฟไหม้ไม่หมด นู่นท่อนปลายอยู่นู่น คล้ายๆต้นไทร โอ้โห ใหญ่อลังการมาก ดูขนาด นี่ รากมาถึงนี่ โอ้โห ใหญ่จริงๆไฟคงจะแลบเลียอยู่นานเลยเนาะ เอ้า อันนี้ก็เป็นต้นผึ้งเก่านี่ นี่ไง รอยตอกทอยเนี่ย เนี่ย ต้นผึ้งเก่าเหมือนกัน ปิดตำนานหนึ่งต้นครับผม ต้นผึ้งกลางไพร อวสานไปแล้วของใครเอ่ย ปิดตำนาน ตำนานต้นผึ้งครับผม ต้นผึ้งต้นนี้ที่หมีขึ้น ไฟไหม้เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้ก็เสียใจด้วยครับผมที่พามาไม่เจอรอยหมี เหลือแต่เถ้าถ่าน โอ้โห น่าเสียดายมาก เป็นต้นที่ใหญ่มากๆเลยครับผม ต้นไทร เดี๋ยวพามาดูทอย ทอยที่เขาตอกใช้ขึ้นต้นผึ้งกัน ไปน้องหมาหลบหน่อย นี่ทอย มาดูทอย มาดูทอย เนี่ยทอยเก่า เขาใช้ตอกต้นผึ้ง เห็นไหมครับ มันจะเป็นไม้ เป็นไม้ไผ่ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ อุ๊ย ขออภัยครับผมกล้องสั่นนิดหน่อย เดินไม่ค่อยสะดวก นี่ทอย จะได้ดูทอยใกล้ๆก็ ตอนมันล้มนี่แหละ นี่ นี่คือทอยเก่า ใช้ขึ้นต้นผึ้ง ก็อวสานครับผม ต้นผึ้งในตำนาน ต้นผึ้งใหญ่ ตรงนู้นก็ รอย รอยรังเก่า ครับ หมดแล้ว ต้นผึ้งที่ มีรอยหมีขึ้นแต่ก่อน เดี๋ยวไปดูถ้ำมั่นครับผม กำลังหาอยู่ จำทางไม่ได้ด้วยเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จำได้ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลง แต่ตอนเนี้ย ใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ คือตอนนี้มันหลงไง ไฟไหม้ พอไฟไหม้ปุ๊บมันลืมทางหมด มันลืม เดินมาเจอต้นไม้ชนิดหนึ่งครับผม ไม่ใช่ต้นยางพารา แต่ว่า มีน้ำยางออกเยอะมากเลย เมื่อกี้ก็เดินป่ามาแล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้ คือฟันต้นไม้ไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวฟันให้ดู น้ำยางก็ไหลออก ไหลเยอะมากเป็นทางเลย เอามือแตะดูดิ มันเหนียวเหมือนยางพาราไหม ใช่ มันก็เหนียวเหมือนยางพาราเลย เหนียวเหมือนยางพารา แต่ไม่ใช่ยางพารา เอ๊ะ มันคือต้นอะไรกันนะ เดี๋ยวให้ดูข้างบน ตอนนี้ก็เดินมาเจอกล้วยไม้ป่า ที่มันหักลงมากับกิ่งไม้ผุๆกิ่งหนึ่ง อันนี้เป็นกิ่งไม้ที่มัน เกาะอยู่ แล้วมันหักตกลงมา ก็มาค้างอยู่ตรงนี้ พอดีเลย ถ้าลง ถ้าลงข้างล่างก็ตายนะ ก็ได้อาศัยต้นนี้ต่อในการเอาตัวรอด ก็เดิน ตามร่องห้วยครับผม หาถ้ำ จำไม่ได้ว่าร่องไหน เพราะแถวนี้มันมีร่องน้ำเยอะมาก แต่วันนั้นที่จำได้คือ เป็นร่องแห้งๆน้ำไม่มี แต่ตอนนี้เราเดินตามน้ำ ตามร่องที่มีน้ำแสดงว่าไม่ใช่ละ คนละทางแหละ เดี๋ยวไปอีกร่องหนึ่ง โอ้โหภูเขานี่ก็กว้างใหญ่ซะเหลือเกินเนาะ ร่องน้ำมีเป็นสิบอะ แต่เมื่อกี้ตั้งหลักที่ต้นผึ้ง ไปเดี๋ยวเดินไปต่อ น่าจะเป็นร่องฝั่งนู้นแหละ ร่องนี้ไม่ใช่ เพราะว่าวันนั้นผมหลงมาผมหาน้ำกินอยู่ แต่มันหาไม่ได้ ก็เป็นรอยต้นผึ้งเก่า
อ๋อ
จะเห็นได้ว่านี่จะมีรังผึ้งอยู่
ปิดตำนานไปอีก
ปิดตำนานไปอีกครับผมต้นผึ้งเยอะมาก แต่ว่าได้โค่นลงหมดแล้ว <coughs> ต่อให้ใหญ่แค่ไหนถึงเวลาก็ต้องโค่นลงสู่ดินเหมือนเดิม นี่ หมด หมดแล้ว วันนี้ไม่เจอถ้ำครับผม ไปดูน้ำตกก็แล้วกัน เดี๋ยวพาไปดูน้ำตก แต่ถ้าน้ำตกน่ะเจอแน่แหละ เดี๋ยวเดินไปข้างในเนี่ย บรรยากาศดีมากครับผม เป็นน้ำธรรมชาติ ดูด้านล่าง
เพราะอะไร
ด้านล่างจะเป็นอย่างนี้ บรรยากาศดีมากเลย ไป เดี๋ยวเดินไปกันต่อ อาจจะได้เก็บผักกูดด้วยมั้งเนี่ย เดี๋ยวเก็บผักกูดไปด้วย วันนั้นก็มาแต่งแต่งไว้อยู่ แต่งไว้เยอะอยู่แล้วก็มาเก็บผักกูดไปด้วย อันนี้ผักกูด เนี่ย เนี่ยจะเป็นยอดเล็กๆไง นี่คือยอดผักกูด เดี๋ยวได้เก็บผักกูด ไปเดินไปต่อครับผม มาถึงแล้วครับผมน้ำตก น้ำตกห้วยแห้งในป่าลึกจังหวัดกาญจนบุรี เดี๋ยวเอาหมาหลบก่อนให้หมาหลบ นี่สังเกตดู น้ำมันจะไหลลงรูนี้ เนี่ย มันจะลงในรูเนี่ย แล้วข้างล่างก็จะเป็นน้ำตกลงไปข้างล่าง ข้างล่างนู่น เนี่ยมันจะไหลลง ในช่องเนี่ย แต่อย่าไปอยู่ใกล้นะเดี๋ยวตกลงข้างใน เดี๋ยวจะพาเดินอ้อมลงข้างล่าง ข้างล่างนู่นไปดูน้ำตกข้างล่าง ไป อันนี้คือทางที่ตกลงไปในช่องหิน แล้วก็ข้างล่างมันจะเป็นโพรงเข้ามา เห็นน้ำตกได้ชัดเจน ไปครับผมไปทางอ้อมขึ้น เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย แล้วก็เดินขึ้นมาก็มาเจอหมาเฮ้ยไม่ใช่ เจอทางไปน้ำตก